แค่เศษขนมปังที่หล่นลงมาจากโต๊ะก็เพียงพอแล้ว แต่ในถังขยะหลังร้านอาหารหรูแห่งนั้น ฉันกลับพบเข้ากับสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตสุนัขจรจัดอย่างไอ้ดำไปตลอดกาล กระเป๋าหนังสีเข้มที่แอบซ่อนอยู่ใต้กองขยะ ข้างในนั้นไม่ใช่เศษอาหาร แต่มันคือธนบัตรกองโต และเอกสารที่ดูสำคัญจนน่าขนลุก ไอ้ดำกระดิกหางอย่างงุนงง สัญชาตญาณของนักล่า บอกว่านี่คือเรื่องใหญ่กว่าแค่เศษเนื้อชิ้นงาม แต่ก่อนที่มันจะทันได้สำรวจ เอกสารบางแผ่นก็ปลิวเข้าตา เผยให้เห็นชื่อ คน และแผนการร้ายที่น่าสะพรึงกลัว มันไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือหลักฐานของกลุ่มเงา องค์กรอาชญากรรมระดับชาติที่ซุกซ่อนอยู่กลางเมืองหลวง ไอ้ดำหนีกลับไปยังตรอกซอยมืดที่มันเคยอาศัย แต่หัวใจของมันเต้นระรัว ภาพรอยยิ้มของป้านิด แม่ค้าข้าวเหนียวผู้ใจดีที่เคยแบ่งปันอาหารให้มันแวบเข้ามาในหัวป้านิดเคยเล่าถึงความกังวลใจเกี่ยวกับธุรกิจที่กำลังซบเซา และกลุ่มเงาก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ป้านิดเคยพูดถึง ความกลัวอันใหญ่หลวงพุ่งเข้ามาแทนที่ความโลภ ไอ้ดำรู้ว่ามันไม่สามารถใช้ชีวิตสบายขึ้นกับเงินกองนี้ได้ ถ้าต้องแลกกับการที่คนอย่างป้านิดต้องตกอยู่ในอันตราย มันตัดสินใจ ในค่ำคืนนั้นท่ามกลางเสียงเห่าหอนของสุนัขตัวอื่น ไอ้ดำเริ่มภารกิจที่เหนือความคาดหมาย มันคาบเอกสารบางส่วน และมุ่งหน้าไปยังสถานีตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุด แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความสยอง ชายชุดดำสองคนปรากฏตัวขึ้นจากเงามืด มือถือปืนเล็งมาที่มัน หมาโง่ แกคิดว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ เสียงห้าวแหบดังขึ้น ไอ้ดำตัวสั่น แต่ก็ไม่ยอมปล่อยสิ่งที่มันคาบไว้ มันเห็นใบหน้าหนึ่งในชายชุดดำชัดเจน มันคือ สมชาย ลูกน้องคนสนิทของป้านิด ที่เพิ่งกลับมาจากการไปทำงานต่างจังหวัดเมื่อไม่นานมานี้ หัวใจของไอ้ดำหล่นวูบ นี่มันซับซ้อนกว่าที่คิด ขณะที่สมชายกำลังจะเหนี่ยวไก จู่ๆสุนัขพันธุ์ใหญ่สีขาวสะอาดตา ที่ชื่อสโน ลูกรักของสารวัตรสถานีตำรวจ ก็วิ่งออกมาจากสถานี เห่าขู่ใส่สมชายอย่างไม่เกรงกลัว ไอ้ดำใช้จังหวะนั้น กระโจนเข้าใส่สมชาย ดึงเอกสารสำคัญหลุดมือ ก่อนจะวิ่งสุดชีวิตไปยังทิศทางที่มันคิดว่าปลอดภัยที่สุด สมชายและเพื่อนร่วมงานพยายามไล่ตาม แต่ก็ไม่ทัน ไอ้ดำวิ่งผ่านซอกซอยที่มันคุ้นเคย จนกระทั่งมาถึงหน้าบ้านของป้านิด มันส่งเสียงร้องเรียกป้านิดออกมาด้วยความแปลกใจ เมื่อเห็นไอ้ดำคาบเอกสารสำคัญไว้ในปาก ไอ้ดำ เกิดอะไรขึ้นลูก ขณะที่ป้านิดกำลังจะอุ้มมัน ชายชุดดำสองคนก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง สมชายชี้มาที่ไอ้ดำและป้านิด แก พวกแกกำลังวางแผนอะไรกันป้านิดหน้าซีดเผือด ท่ามกลางความสิ้นหวัง ไอ้ดำก็กระโจนเข้ากัดมือสมชาย ทำให้สมชายเสียหลัก ปืนลั่นไปถูกเพดาน สารวัตรที่ได้ยินเสียงปืนวิ่งออกมาพอดี ท่านเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และสั่งให้ลูกน้องจับกลุ่มสมชายกับพวกทันที หลังจากนั้นไม่นาน ความจริงเกี่ยวกับกลุ่มเงาก็ถูกเปิดเผย และธุรกิจของป้านิดก็กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง ไอ้ดำไม่ได้กลายเป็นหมาที่ร่ำรวย แต่มันกลับได้รับความรักและการยอมรับจากทุกคนที่นี่ มันกลายเป็นฮีโร่ตัวน้อยผู้กล้าหาญที่พิสูจน์ให้เห็นว่า แม้จะสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุด ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ และทุกครั้งที่มันได้เศษขนมปังจากป้านิด มันจะมองหน้าท่านด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผูกพัน และความเข้าใจในความยุติธรรมที่มันได้มอบให้